ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องชาว Free Fire กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พี่ไก่นะครับผมก็จะมารีวิวเซตในตำนานนะครับผมที่หาแทบไม่ได้ในเซิร์ฟแล้วนะครับผมมีไม่กี่คนเองนะครับ โอ้เซตนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงปีที่สี่นะครับผมยังไม่มีมาขายเลยนะครับผมซึ่งเป็นเซต up level นะครับผมจากหนึ่งถึงสามนะครับผมเซตแรกนี่บอกเลยว่าหล่อเท่เหมือน เหมือนคุณทศพลในนาคีมากนะฮะ โอ้พระเจ้าช่วยนี่ฮะเรื่องที่สองรู้รู้รู้สึกว่าจะ อ่ามีความแบบ เต็มขั้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมหน้ากากปิดขึ้นมานะครับผมค่อนข้างที่เหมือนงูนะ แล้วก็เซตที่สามนี่ครับก็จะเป็นเซตนักฆ่านะครับผม Headhunter สมบูรณ์แบบโดยเต็มตัวขนาดนี้นะครับผมจะก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ภายในเซตนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามในเกมกันเลยนี่ฮะ โห เจอตึงแล้วเหรอ
ถึงเกิน
<laughs> โอ้เราจะตึงแล้วเหรอ
เราไหวเราไหวพี่เรา
ตึงได้ไงดูแคนให้ดีเฮียท็อปสามสิบเก้าประเทศไอ้เหี้ย
โอ้ โห
โอ้
เขามาเป็นทัวร์คณะตำบลเลยว่ะเขาจะคว่ำพระป่าเราวะเนี่ย
อยู่ไหนอะพี่เบียร์ปลาระเบิดใส่วะ
อยู่ฝั่งซ้ายครับผม โอ้ยโคโน่
ใช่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 ข้างนอก
มันมัน
เฮ้ย
มันกล้าบังกัดทันโคโน่ทำไมล่วงไปดีโอ้ ยิงโดนจมูกมันว่ะ
เฟิร์สยิงช่วยหน่อยเฟิร์สจะตาย ไอ้เหี้ย
เจ็บหนึ่งแล้ว
จมูกไปดิ
โดนไปร้อยสิบแล้วนะ ข้างนอกโดนไปร้อยสิบแล้วพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ชุดมาขา
ตายอยู่
เจ็บแล้วในในบ้านเจ็บในบ้านเจ็บพอ
ผมไม่มี เอ็มห้าร้อยต้องชุบก่อน
มีระเบิดสองลูกยังไม่ได้ใช้เลย
จังหวะนี้
พี่ในบ้านเจ็บนะ นิดเดียวอะ
ครับ
First blood.
แตก โอ้
ขาวหนึ่ง
สวย
ตายหมด
เฮ้ยเดี๋ยวมันมายังไงเนี่ยเข้ามาก่อนได้ไหมครับผมคนนี้เข้ามาก่อนได้ไหม
อุ้ยไม่ตายวะ
ผมชุบได้นะ
ขอปั๊มยาหน่อย
เดี๋ยวไปเล่นก่อนนะพี่
โอเคครับผม
มึงไม่ซื้อปืนหรอ ปืนปืนปืนศพกูมี
โอ้เจ็บไปดิ ว้าว โอ้เจ็บไปดิ
เจ็บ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 
จะตายแล้วพี่
นี่โอ้ปาดอย่างกับนักแข่ง ไม่มีแดงเลยฮะ
นักแข่ง ไอ้นี่มันนักแข่งเก่า
ไม่มีแดงเลยฮะเหลืองล้วนฮะ
ไอ้ ไอ้นี่มันนักแข่งก็สู้มันไม่ไหว
เฮ้ยที่เราตึงขนาดนี้นะ
สังกัด
ที่เราตึงขนาดนี้เขาเอาเราไม่ลงหรอก
เฮ้ย เวอร์ละ
ใช่ ขาช่วงอ่ะ
เวลแปดสิบ up level เปล่าโอ้ยชุด up level เปล่าวะ
อ๋อใช่ครับ
ชุดใน ใช่ไหม
ไม่กูว่า รุ่นบุกเบิกเกมเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ยเวลแปดสิบเป็นมีชุดเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เกมเปิดวันแรกเลยครับผม Open Beta เลยฮะ
โห
เหี้ยกูเล่นไม่ทันกูเล่นซีซั่นห้า เฮ้ยไอ้ซีซั่น
กูเล่นซีซั่นแปด
โอ้ยช่วงนั้นมันยังไม่โหลดใน BlueStacks เลยเอ้ยมันไม่โหลดในอะไร Google Play มันต้องไปโหลดในเว็บตอนนั้นผมไปโหลดในเว็บ
เฮ้ยแม่งสองตัว
เฮ้ย
เปิดมารับไม่หน่อยเปิด
เขาจะงัดเราอ่ะ
ไปไกลเกินมึง
อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนตอนนี้กูไม่เจอดีเลย
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเอลมีตัวนะฮะ
เฮ้ยอยู่ผมมี
พี่พี่พี่ออกมาเอาไอ้วอลแดงตัวนอกเลย
แป๊บนะ
พี่วัดวัดช่วยตัวตัวกูก่อน
เจ็บอยู่นะ
มันจะงัดผมอ่ะบ้านเอลล็อกว่ะ
ไอ้วอล
มันแทมๆว่ะ
ไอ้วอลเหล็กหรอกวะ เล่นไม่ได้
เฮ้ยมันแพ้เราทำไมมันได้ปืนดีกว่ากูวะ
มันโง่
อุ้ยเจ็บ อุ้ยดาวไปหนึ่งครับผมดาวไปหนึ่งฮะ
สวยมาก
เอ้ยไปช่วยไปช่วยพี่เขาก่อน
สวย
อุ้ยเจ็บมากตัวแท็กตัวแท็กเจ็บมากครับผมตัวแท็กโดนไปเจ็ดสิบ
เว้ย ไอ้ ตัวแท็กดาว
ดา
สวยไปดีโอ้ ไม่มีทางชนะเราได้เลยเนี่ย
ตัวนอกตัวนอกตัวนอก
สิบศูนย์บอกเลย
พี่ตัวนอกพี่
มึงอะไรโอ้ปัดอย่างกับนักแข่ง ด้วยดี
อย่าง
เกินไป
อะไรใช่
เออ
ไม่ชอบคำนี้พี่เขาไอ้เหี้ย
เขาสู้เราไม่ได้เลยเนี่ย
พอดข้อก่อนหน่อยพอด
เฮ้ยขอทานเนาะขอมา เฮ้ย
เติมไปดิโอ้โดนโดนระเบิดโดนไประเบิดไปดิ ไม่ตายได้ไง ไม่ตายได้ยังไงโดนอย่างนี้ไม่ตายได้ยังไง เขาอยู่ตรงไหนอีก
ดาวนะพอด
เจ็บครับบอกเลยว่าเจ็บมากๆครับผมดาวอีกครับผม
ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
เหลือตัวท้าย
เฮ้ย
ตัวท้ายมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะชุบวน
ตัวท้าย
มีตัวขึ้น
เหลือตัวเดียวครับผม
โอ้โห
เอาจะข้างหลังเข้าเออ
มึงไม่บอกกู
เฮ้ยเฮ้ยมาแต่ไหนล่ะเฮ้ย
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบันไดพี่
นั่น
ผม
ไม่
แหละครับมัน
ช่วยเพื่อนเหรอ
จะชุบเพื่อนอยู่
เวอร์
เฮ้ย
เอาเจ็บไปดิ
เวอร์
ดาวหนึ่ง
เจ็บไปดิ
เอาหัว
ล่วงไปดิโอ้มันจะไหวกับเราได้ยังไง
อยู่โอ้ยโอ้ยอุ้ยโดนหล่อย
โอ้
เอาเฮ้ยยิงไม่ตาย
โอ้แตกไปอีกสองฮะหายไปดีหายไปดี โอ้ไม่ไหวกับเราหรอกนี่ อุ้ย
ไปดูพี่ไปนี่มัน
ดาว ไปครับผมกำลัง
ตัวหนึ่งข้าง
เพราะ
ไปฮะ
บนเคียนนะพี่
มันอยู่บนเคียนเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่อยู่
ใช่
พันยาอะไรพันยาอะไรพันยาอะไรของเธอ
เฮ้ย
ฮะผู้สาวหนวดแมว
เฮ้ย
นี่โอ้ระยะจูบระยะจูบอัดตัวไปดีโอ้โห มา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 ลูกกูนี่ นี่นี่ จะกระโดดเด้อ
ไฮไลท์เซฟเลย
มานี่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 
เอาไปชุบกันนะ
ปั๊บ มาโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เล่นอย่างเงี้ย
เชี่ยมาคูปะเนี่ย
ไหวไหวพี่ไหวพี่ไหว
โอ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
โอ้ยปามัดมึงแรงกว่ายูพีเกอโอ้เลื่อนเลยสิบเจ็ด
ปามาเด็ก
มันเกินไปเดี๋ยวนี้
ดอกละ ดอกละยี่สิบสี่นี่ก็ดอกละสามสามเนี่ยพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มังกรตายได้ไงล่ะมังกร
ดาวผม
มังกรทอง
สวยพี่สวย
แตกไปหนึ่งอ่ะโอ้ล่วงหัวหายไปดิ
ที่ตัวของตัวตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไม เป้า เป้าบานอย่างนั้นเลย
เฟิร์สดูกลางไป
ดูอยู่ดูอยู่
เฟิร์สดูกลางไป
ดูอยู่
นี่เขาเขาจะงัดซ้ายเราอ่ะ
เขาอยู่ซ้ายกูมีสองตัวนะข้างหน้ากูมี
ข้างหลังมีครับผม พีเตอร์ข้างหลังมาแล้วฮะ
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยสวยอ่ะโอ้มันสู้เราไม่ได้อุ้ยอุ้ยเราโดนตูบไปนิดนึง
เจ็บเจ็บ
เออ เออโอ้ยเกือบไปแล้วว่ะ
อุ้ย หายวับเลย
โอ้ยมันซ้ำว่ะมันซ้ำศพว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ ได้ได้
มันซ้ำศพอ่ะ
เดี๋ยวได้เล่นนะ
มันมันปลุกความมึกเหิม
เดี๋ยวได้เล่นนะ
มันปลุกความมึกเหิมในใจเราอ่ะ
พี่พี่พี่เอาดิ
ใช่เหรอ เอาเฮ้ย
โอ้ย
ไอวอลไปเหี้ยอะไรนะ
เอ้าทำไมยิงโดนอ่ะเฮ้ยเป็นลิงอยู่นะ
โอ้
มันยิงจังหวะโดนหัวพอดีพี่
เฮ้ย โอ้ ไม่ได้เอาลิงมาเลยวะ
เฟิร์สหนึ่ง
สวยฮะ
เฟิร์สหนึ่งสี่ชิวๆ เฟิร์สหนึ่งสี่ชิว
นี่ นี่เป็นไงล่ะโอเน็ตปิงโอ้ นี่กับวูบลิน ว้าวว้าว
เนี่ยมันจริงพี่เลยมัน
ว้าวว้าว เฮ้ยมันซ้ำศพเราอะ
ๆเฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นตำสุเลยโยอ๋อเฮ้ยที่ผลิตคู่แล้วไอ้จัด ดาวแล้ว
นี่ตั้งตั้งระเบิด
นี่ ข้างหน้าพอมีปะมันชุบกันอ่ะนายอย่าเพิ่งดันนะเว้ยซ้ายมีซ้ายมีสอง
มาถอ
ดาว
เฮ้ย
เฮ้ยสวยครับผมสวยฮะ
รอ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 วงรอวงเฟิร์สเฟิร์สดูซ้ายไป
ดูแล้วดูแล้วกูว่ามันเอาระเบิดหยอดลงมานี่ นั่นไงกูว่าละ
นี่เขาจะเอาผมว่ะ อุ้ยมันใช้บาเลตเหรอ
บาเลตกันนั้น
มาแล้วมาแล้ว
มาเยอะเลยฮะ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีระเบิดดิ
ดาวหนึ่งสไนดาวสไนดาว
พี่ดาวไหมนะ
โอ้นายถึกเหรอ นายเล่นบทถึกกับเราเหรอ
เฮ้ยระเบิด
นายเล่นบทถึกแต่เราเล่นบทโหดขอโทษที
เฮ้ย
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
สไนแม่งมันไปชุบสไนอ่ะ
ว้ายิงอะไรอ่ะ
มันไปชุบสไนอ่ะ
อู้เจ็บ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  ไม่ดาวครับผมไม่ดาวฮะไม่ดาวไม่ดาว
เรารอเล่นด้านล่างไม่ดีกว่าพี่
แต่ว่าผมรอตรงนี้ได้ผมรอตรงนี้ได้ผมรอฝั่งนี้ได้
ในบ้านในโกดังเรา
ดาวไปหนึ่งครับผม
เฮ้ยเจ็บ
โอ้มันจะสู้เราได้ยังไง
ไหวหมด
โคตรโหดโคตรโหด
โอ
อื้ม
โอ้ยซ้ำศพมันคืนไม่ได้ว่ะเฮ้ยได้จังเลย โอ้
เชิญมาด่าต้องตบผมใหม่
<laughs>
เฮ้ยตึงเลย
เดมอนแล้วมีคนแบก
เฮ้ย
เขาเขาสู้ตี้เราไม่ได้หรอกตี้เราตี้คุณภาพเนาะตี้จะมาสู้ตี้เราเนาะตี้ห้างกับตี้ตลาดนัดเนาะ
มัน เฮ้ย
จริงพี่
เฮ้ย
<laughs> ความตึงมันต่างกันนั่นแหละขอบคุณที่แบบด้วยครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปพักแล้วครับขอบคุณครับผม
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ครับผม
ไอ้เหี้ย ไปเล่นเด็ก
เอาว่ะเฮ้ยเราก็ทำการไปเล่นแบบโชว์โหดโชว์ติงนี่ครับผมเซตในตำนานนะบอกเลยว่า มันมันก็แบบมันก็ไม่ได้สวยอะไรเวอร์วังอลังการนะครับผมแต่ว่ามัน มันหายากมันแพงมันดูรุนแรงและก็ทารุณมากนะฮะ อันนี้มันแปลงร่างได้สามร่างนะครับผมร่างที่หนึ่งนะครับก็คืออยู่รอดได้ถึงสามนาทีนะครับผมร่างที่สองเนี่ย มันจะเป็นอยู่รอดได้ถึงสามนาทีนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะจำไม่ผิดก็ห้านาทีนะครับหรือว่าเราได้ห้าคิวนะครับผมเซนี้ก็ ไม่รู้ว่าทางทีมงานเขาจะเอากลับมาหรือเปล่านะครับเห็นผ่านไปสามปีแล้ว ยังไม่กลับมาเลยนะครับผมตั้งแต่พี่เริ่ม stream แรกจนถึงตอนนี้คือผ่านมา สามปีแล้วนะฮะ ยังไม่มีปรากฏการณ์ที่จะเอากลับมาเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปฮะ love love ฮะ